สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันใน อี พี ที่สองนะคะ ต่อกันไปเลยนะ นี่จะเป็นเมืองโดยรอบนะคะ ก็ค่อนข้างสุขสงบนะ นี่นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นคล้ายๆปราสาทด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปราสาทหรือว่าเป็นศาลเจ้านะคะ เพราะว่ามี นี่นะคะ เป็นคล้ายๆเสาสีแดงๆนะ โอ้ เมื่อกี้คน คน คนหายไป หายไปต่อหน้าต่อตา โอ้ <laughs> เออ เมืองนี้ก็จะมีอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ นี่นะคะ เมืองก็จะประมาณนี้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดร้านเลยนะคะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ เราก็เพิ่มเครื่องนี้เข้ามานะ แล้วก็ทำการกั้นเข้าให้น้องนะคะ เราก็จะมาเปิดร้านกันเลยนะ แต่น้องเขาก็ เต็มแล้วนะคะ น้องก็ปุบปูกันเก่งมากนะ เต็มแล้วนะคะ แต่ว่ายังอารมณ์ไม่ได้แบบขึ้นเขียวนะ อาจจะต้องเพิ่มของเล่นให้น้องนะคะ คิดว่านะ อ๋อ นี่นะคะ มีคนมารับน้องแล้วนะ โอ้ โอ้ย โอ้ย เออ เออ อันนั้น อ่า อัน อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เครื่องประดับน้องใช่ไหมนึก นึกว่าโดนลูกอมทิ่มมานะคะ ธัญญา เฮนย่า อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนลูก อ่ะ ไป น้องมังคุดช็อกโกแลตของเรานะคะ เรียบร้อย ที่สำคัญเราก็ต้องเก็บเงินด้วยนะคะ โอ้ น้องบาดเจ็บมาหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะ มีรอยแตกด้วยนะ เออ นี่นะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง ซื้อ เครื่องนะคะ อันใหม่แล้วนะ แล้วเราก็จะต้อง ซื้ออุปกรณ์นะคะ ในการ ดึง อ่ะ เออ น้อง น้องลูก น้องลูก โห เราวิ่งไวด้วยนะ เอาไปอยู่ในคอกนะลูกนะ เดี๋ยว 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 ขอ อ่ะ ลูกค้า ทิกกี้ ทิกกี้อยู่ไหน อ๋อ ทิกกี้น้องคนนี้ ไป พ่อมารับแล้วลูก <laughs> พ่อหนูมารับแล้วลูก อ่า ไปเลย ฮู้ ตอนนี้นะคะ เงินก็มาเป็นกอบเป็นกำแล้วนะ เราจะต้องซื้อเครื่องนี้ แล้วก็ซื้อที่หนีบกับแบนเดดบ็อกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ ขอ โห ทนไม่ไหวนะ มันรกมากนะคะ ลูกค้ายืนรอไปก่อนนะ ดีนะคะ ยังไม่มีเกจวัดในการรอนะ โห เต็มเลยอะทีเนี้ย ทำไงล่ะเนี่ย เอ่อ ปาทิ้งได้ไหม ต้องปาทิ้งไปก่อน แล้วรู้ว่าของเล็กๆก็เก็บได้ ของใหญ่เก็บได้ไหมอะ เก็บไม่ได้ <laughs> เก็บไม่ได้จริงด้วยนะคะ เก็บได้แต่ของเล็กนะ อ๋อ อ่า แบบนี้ก็ได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆกันนะ โอเค นี่เป็นที่หนีบนะคะ แล้วก็ เครื่อง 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 เครื่องรักษา โอ้โห อ่ะ มา สวัสดีจ้า วอลลี่นะ เราก็ต้องถือครีมไปแบบนี้เหรอเนี่ย วอลลี่อยู่ไหนลูก โอ้ มา มานี่ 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 นี่จ้า เก็บเงินก่อนนะคะ สวัสดี โอ้โห อันนี้ น้องนี่ก็สาหัสเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไปสู้อะไรกันที่ไหนมาลูก โอ้ อะ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเคลียร์น้อง น้องไฟก่อนลูก น้องหมูไฟลูก อ่ะ ไปไป อ่า ดีนะน้องหลับ ตึ๊บ แล้วก็น่าจะต้องใช้อะไรใช้ครีมก่อนเนาะ ใช่ปะเนี่ย อุ้ย อุ้ยน้องเจ็บไหมน่ะ อ่า โอ้ย ตอนแรกนะคะ คิดว่าเป็นเครื่องประดับ <laughs> ก็เห็นแบบทิมคือเท่ากันสองด้านเลยนะลูกกวาด เออ น้องไม่ น้องบาดเจ็บนะคะ ไม่ ไม่ใช่เครื่องประดับ แล้วก็กดแบนเดดหรือเปล่า ใช่ไหมอะ เอ๊ะ หรือไม่ต้องหรอ หรือยังไง ไม่ขึ้นนะคะ อาจจะไม่ต้องก็ได้ เออ หรือว่าต้องพาน้องไปทำความสะอาดเหรอ วองสเตชันเขาบอกว่าผิดอะ ก็ผิดเหมือนกันนะ ต้องมาทีที่นี่แล้ว แล้วเราจะทำยังไงต่อ หรือว่ายังต้อง ยังต้องทำ ก็ไม่ได้นี่นะ ก็ไม่ได้นี่ ก็ไม่ได้อีกนะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะคะ ปวดหัว มาลูก โอเค มา อันไหนก็จิ้มจิ้มไปก่อนนะ สวัสดีจ้ะ อันนี้เป็นยังไงเอ่ย อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ โอ้โห นี่ก็ไปตีกันที่เดียวกันมาใช่ไหมเนี่ย หรือว่าต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นี่นา นี่นะคะให้ให้ใช้อันนี้ต่อเลยนะ อืม แต่ก็ใช้ไม่ได้นะ อืม หรือแล้วยังดึงไม่หมดก็ก็ไม่ขึ้นน้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกที ก็ไม่ได้นี่นา โอ้ย งั้น เดี๋ยว เดี๋ยวลองพาน้องไปไปไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เอ๊ะ อ๋อ คือคือเสร็จแล้วเหรอ ไม่ไม่ต้องพันแผลเหรอ ไม่ได้สิ ต้องพันสิลูก ไหนไหน ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะคะ ต้องทำนะ ถ้าไม่ทำน้องก็จะบาดเจ็บอยู่อย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่ เอ ก็ไม่ได้นี่นา เอาปวดหัว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทำความสะอาดน้องคนนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ โอเค ไปลูก มา เนี่ยน้องยังขึ้นบาดเจ็บอยู่นะคะ เราจะต้องดูแลน้องนะ น้องจะสามารถไอ้นี่ได้เลยไหมอะไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าไม่ได้ หรือว่าจะต้องมีเครื่องอื่นอีกหรือเปล่าก็ไม่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ เผื่อจะมีเครื่องอื่นนะคะ อืม ก็ ไม่ขึ้นแล้วนะคะ เออ ก็ไม่ได้นี่นา ไม่เป็นไรนะคะ ก็ข้ามไปก่อน มา หรือว่าไม่ต้อง โอเค นี่นะคะ น้องก็ยัง อันนี้อยู่นะ ยังมีอาการเหมือนเลือดออกอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ก็ไม่ได้ ก็ได้แต่ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ไม่ได้นี่นะ น่าจะต้องซื้อสบู่เพิ่มนะคะ หมด โอเค เรียบร้อย เออ อย่าบอกนะว่า โอ้ นึกว่าค้างซะแล้ว อันนี้ก็เต็มนะคะถุงขยะ มานี่หน่อยสิ โอ้ นี่นะคะ น้องก็ขึ้นอย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะก็ทำการรีเกมใหม่แล้วนะคะ โอ้ ตอนแรกนะคะน้องก็คือ เราดึงลูกอมออกหมดแล้วนะ พอรีเกมเข้ามาใหม่นะคะ น้องก็ มีอาการ นี่นะคะ ลูก ลูกอมติดแก้มนะ อ่า โอเคแล้วก็ ใช่ โอ้ นี่นะคะได้แล้วแสดงว่าเราบั๊ก เฮ้ยนี่นะคะ เป็นคนบั๊กเก่งอีกแล้วเห็นไหม เออก็ว่าอยู่ เอ๊ะ ทำไมถึงใช้ไม่ได้นะ ก็ทำตามขั้นตอนแล้วนี่นะ สรุปว่าบั๊กนะคะ ก็ต้องไป จัดการรีเกมใหม่นะ อึ๊บ มา เออ เอาออกกันนะ เจ็บนิดนึงนะ ปุ๊บ โอ้ ตึ๊ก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 อ่า เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวทำการแปะแผลนะ ก็จะหายแล้ว อึ๊บ มาเรียบร้อยแล้ว ปะปะปะ เข้าที่เดิมนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ ปุ๊บปุ๊บของน้องกันนะคะ ตอนนี้เราก็แก้ปัญหาไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นสะอาด กำลังจะพูดเลยว่ากรงสะอาด น้องก็ฟื้นฟูนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นขึ้นเขียวนะเรา ซื้ออุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ อาจจะต้องพิจารณาของเล่นนะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยว ขอไปสั่งที่กั้นคอกมาเพิ่มนะ พื้นที่เราก็เล็กมากนะคะ วันนี้นะ อัปเกรดได้นี่นา เดี๋ยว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 เราจะต้องเก็บ เงินนะคะ ซื้อที่กั้นนะ เมื่อกี้สั่งสองอันไม่พอนะคะ ได้อันเดียว อันเดียวก็อันเดียว กึ๊บ รอสักครู่นะคะนี่ พ่อแม่น้องน่าจะมารับแล้วแหละ ได้ไหม ซ้อนกันไปเลยนะ ที่เรามีน้อยนะคะ สวัสดีจ้า นี่นะคะ พ่อแม่น้องก็เริ่มทยอยนะกันมาแล้วนะคะ น้องก็ไปโดนใครเขาปักลูกอมใส่เนี่ย บาดเจ็บกันไปแถวเลยนะคะ มัน มันสกินนะ ได้ทีละคนนะ เอออยู่ไหนลูก อันนี้เนาะ โอ้โห น้องคึกคักมากนะคะ อ่านี่ค่ะ อู้ เพียบ อันนี้ สวีตตี้อยู่ไหนลูก สวีตตี้ โอ้โห วิ่งเร็วเหลือเกิน นี่จ้า โอ้ อันนี้ล่ะ โอเค น้อง น้อง โอ้โอ้ อึ๊บ ดีนะคะที่เขามารับกันแต่เช้าเนี่ย เราจะได้มีพื้นที่ว่างนะคะ ในการรับน้องๆคนอื่นนะ ทีนี้ก็ถึงเวลามาดูแลน้องคนนี้กันนะ เจ็บนิดนึงนะ โอเค มีที่เดียวนะคะ แล้วเราก็ทำแผลให้น้องกัน โอเค เรียบร้อยจ้าปะปะปะ เดี๋ยวเราจะต้องซื้อ ถุงขยะกับ อันนี้เพิ่มนะคะ ที่เป็นรักษานะ งั้นเรามีเก้าร้อยแล้วนะคะ อัปเดต อืม การ์เด้นสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเริ่มเล็กแล้วนะ โอเค ทิ้งขยะก่อนนะคะ หมดแล้ว แป๊บเดียวนะคะ หมดแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ซาแมนตาอยู่ไหนเอ่ย ซาแมนตาโอเค พ่อแม่มารับแล้วลูก อ๋อคุณแม่มารับแล้ว อ้า อ้าน้องอ๋ออ๋อ โอ้นึกว่ากดไม่โดนเมื่อกี้อุ้ยต้องรีบเก็บเงินก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โอ้โหน้อง น้องโอ้โห น้ำหวานติดเต็มหน้าเลยลูกไปทำอะไรมาเนี่ย ไปทะเลาะกับใครเขามา อ๋อ เลอะเหรอโหนึกว่านึกว่าไปโดนใครมา โอ้แจ็คกี้อยู่ไหนลูก น้องคนนี้หรือเปล่า โหกว่าจะแบบ มารับนะคะ น้องเนี่ยแทบจะกลับไปคนสุดท้ายแล้วนะ สวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้โหน้อง น้องก็อาการหนักเอาเรื่องอยู่นะ นะทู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 นะคะระหว่างที่รอนะจะได้ไม่ต้องแบบ รอนานกัน ป้าลูก เอ่ออ่ะตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้โหหนักหน่วงนะชีวิต ทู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 นะคะ โหน้องไปเลอะอะไรมาเนี่ย ดูสิ จากหมูน้ำตาลนะคะกลายเป็นหมูฟ้าเลยเมื่อกี้ อ่ะไปลูกปั๊บปะ เสร็จแล้ว อึ๊บ ให้อยู่ในนี้นะลูกโอ้โหน้องมันน้องโอ้น้องน้องโอ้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  เดี๋ยวเล็กไปเล็กไปนะคะ อ่ะน้องชอบวิ่งเอาอยู่คอกใหญ่นะลูกนะ มา ทำ เอานี้ออกก่อนนะคะผลึกน้ำแข็ง น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ปะ น้องพลังค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องเอ๊ะน้องมีอาการบาดเจ็บอยู่นะคะต้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้วิ่งเก่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปทำแผลก่อนนะ น้องน้องต้องทำแผลตรงไหนเนี่ย เอ๊ะไม่ต้องทำหรอไม่ต้องทำนี่นะ อ๋อ เอ เมื่อกี้เห็นให้ใช้น่าจะไม่ต้องทำนะคะ เออ สวัสดีค่ะมารับใครคะอ๋อเปล่านะ ปะลูก เออ ตรง ตรงนี้ นะ รอก่อนนะ คนเจ็บแป๊บนึง โอ้โห โอ้โห ศึกครั้งนี้ช่างใหญ่หลวงนักมาถึงสามหลุดเลยเหรอลูก ปะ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  เดี๋ยวทำให้น้องคนนี้ก่อนนะคะ หมด พอดีเลย โอ้ อันนี้น่าสนใจนะ อัปเกรดนะคะ น่าสนใจ อืม อันนี้ แพงมากนะคะ หนึ่งร้อยแน่ มาลูกอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค หายเจ็บแล้วป่ะ อยู่ตรงนี้นะ สวัสดีค่ะ มาเบิลไหน โอเค อ๋อ น้องนะเดินเก่งมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย วอลลี่ วอลลี่ โอ้ ปะ อ่า เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อน เออ ไม้ถูพื้นเราไปไหนอะ โอ้โหเดี๋ยวนี้ ถือ ถือไม่พอแล้วนะคะ โอเค เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ แป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวขอทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ทนทนไม่ไหวนะ มีรอยเท้านะคะ ปิ้วนะคะ แล้วก็ไปเก็บกลับคืนนะ อ่า ทนเจ็บนิดนึงนะ สามจุดเลยนะคะ น้องน่าจะเจ็บมากนะ จึ๊ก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  อ่า เรียบร้อย มา ติดแผลกันนะ อ่า ปะ แล้วก็ไปวิ่งเล่นในคอกนะ เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บนะคะ แม้จะสกปรกนะ อุ๊ย เริ่มเก็บเงินได้ยังไงกัน ถึงเวลานะคะ อืม ขยับขยายคอกนะ จะดูแปลกๆไหมเนี่ย บ้านน่าจะยังไม่ต้องนะคะ ตรงตรง center ของเราน่าจะยังหรอก ขอซื้อเพิ่มอีกสักอันนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาใช้บริการเยอะไหมนะคะ แต่ก็ใส่เป็นคอกเอาไว้ให้ดูเรียบร้อยนะ โอ้ อันนี้เราขยายมาก็ใหญ่นะ อีกอย่างก็จะได้หาน้องง่ายๆด้วยนะคะ ต้องสั่งเพิ่มอีกสองอัน น้อง น้องเดินมาอยู่ในนี้เองอะก็นะคะให้น้องอยู่ในนั้นไปเลยแล้วกัน อู้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต้องอย่าลืมเก็บปูปูที่น้องทิ้งเอาไว้นะคะ อ่าใจเย็นนะลูก พ่อแม่หนูน่าจะมารับพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าน้องอะเต็มแล้วนะ ตอนนี้นะคะ เราก็เลเวลเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วขอจบคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย